สวัสดีครับพี่น้อง พบกับเฮาเลาะเล่นกินข้าวผมมาตรฐานนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ลงภาพนิ่งไปนะครับผม ทันได้เก็บรายละเอียด มื้อนี้เลาะเล่นกินเก็บรายละเอียดแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลายบัวนะครับผม จะเป็นอกจุฬาเมตร 50 นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานบ่ทันได้เคลือบนะครับผม ยังไม่ได้เคลือบวานิชนะครับผม จะเป็นการลานป่านะครับ ตัวนี้ เบิ่งครับ มือช่างกะบ่ปานใดหรอกครับผม ขัดเพิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ยังทันได้เคลือบนะครับ เก็บละเอียดแล้วนะครับผม จะให้มาเบิ่งงานตัวที่มันละเอียดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นผิวที่เราเก็บเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะไปทางอำเภอนาตาลนะครับผม เพิ่นสั่งไว้ ตัวนี้อาจจะบ่ค่อยสมูทปานใดนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันจะเหลือ เลาะเล่นกิน เหลือช่องไว้ประมาณ 3-4 มิลนะครับ จะเห็นเป็นทรงแบบว่ามันเป็นตรงๆนะครับ เพราะว่าจะเอาเชือกจะมัดลงนี่พอดีนะครับ เวลาเฮามัดมันก็จะปิดร่องนี่ ก็จะเห็นฐานบัวงามนะครับผม สำหรับครูบาอาจารย์ FC ท่านใดมักนะครับผม ก็เอาไปแกะได้นะครับ แบบนี้นะครับผม ค่อยๆฝึกไปนะครับผม เลาะเล่นกินก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังบ่ทันงามนะครับผม แต่ก็ใส่ใจเต็มร้อยนะครับ นี่ครับ จะเป็นลายบัวที่แกะนะครับผม ใส่อกจุฬานะครับ <laughs> อกนี่เฮ็ดอยู่ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับผม เพื่อสิแล้วนะครับ นี่แหละครับ เป็นหยังว่าวมันถึงมีราคานะครับผม คือรายละเอียดทุกอย่างนี่คือช่างก็ใส่ให้เต็มที่นะครับผม สวยไม่สวยติชมได้นะครับผม หรือถ้ามักก็เอาไปเฮ็ดนำได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโชว์ฐานบัวนะครับผม เป็นบัวแล้วก็เป็นแจกันแล้วก็เป็นฐานนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมัดเชือกแล้วครับผม ช่วงนี้จะเป็นเชือกนะครับนี่ ช่วงนี้เป็นเชือกนะครับนี่ เชือกตัวแรก ตัวที่สองที่ดึงขานะครับผม มันก็จะโชว์แค่นี้นะครับ นี่ครับ จะโชว์บัวอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ากะแกะขึ้นมาพอให้มีร่องมัดเชือกนะครับผม ถ้าจะมัดตรงๆเลยก็ได้นะครับ บ่มีปัญหา แต่ก็ว่าใส่เทคนิคลีลาจักหน่อยนะครับผม FC ท่านใดมักกะแคปไว้เลยครับผม แกะตามได้นะครับผม ถ้ามักนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคงานของเลาะเล่นกินนะครับผม ใช้มีดอย่างเดียวนะครับผม มีแต่มีดตอกเลยครับนี่ ใส่มีดตอกในการแกะนะครับผม เอามาให้เบิ่งนะครับ เพิ่นอยากเบิ่งงานแบบว่า ที่ว่าเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เอามาลงให้เบิ่งครับผม ไม่มีปัญหานะครับสำหรับเลาะเล่นกินนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นงานเหลาลงละเอียดนะครับ การขัดงานที่จะให้มันเนียนนะครับผม ที่ให้มันเนียนมันลื่น ขนาดเฮาบ่ทันได้ลงมันก็ยังเงานะครับ ก็คือเฮาไล่เบอร์กระดาษทรายให้มันได้นะครับผม ของเลาะเล่นกินนี่จะไล่ไปจากเบอร์ 100 เลยนะครับผม 100 200 400 600 800 แล้วก็ 1000 นะครับผม จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไล่เบอร์ แล้วก็ดัดให้ตรงนะครับ อก นี่ครับ แข็งโป๊ก เพิ่นอยากได้กลางๆ ไปดันนะครับผม ก็จัดให้ตามคำขอแล้วครับ โอเคครับผม เก็บเรียบร้อย เหลือเอาไปมัดแล้วก็เคลือบวานิชอีกครับผม ถ้าเคลือบนี่จะเงาขึ้นกว่านี้นะครับ ตัวนี้เลาะเล่นกินใส่ผ้าสะอาดนะครับผม เช็ดคราบฝุ่นแล้วก็คราบกระดาษทรายที่เฮาขัดนะครับ มันก็จะเป็นขาวๆ นี่ ปานนั้นยังบ่ทันเบิดอยู่ครับ ติดในร่องนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับ มื้อนี้มาแชร์เทคนิคการแกะบัวนะครับผม แกะบัวลายบัวนะครับ ลายมันก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์นะครับผม ตัวนี้เลาะเล่นกินแกะทีแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นตรงนะครับ เวลาเฮามาเบิ่งมันบ่อ่อนช้อย หรือว่ามันลีลามันยังบ่ทันได้นะครับ ก็เลยมาต่อลายใหม่นะครับผม ก็จะได้เป็นลายนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณลายนี้นะครับ จักเป็นลายหยังนะครับผม ต่อมั่วไปเรื่อยละ โอเคครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ เป็นอกจุฬานะครับผม เอางานละเอียดมาให้เพิ่นเบิ่งนะครับผมว่าเก็บแล้วมันจะเป็นจั่งใดนะครับ ก่อนเคลือบนะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม มาตรฐานครับ